ทุกคนเคยได้ยินประโยคที่ว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจกันไหมคะ หลายๆ คนอาจมีความเชื่อที่ว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ แต่คุณนินชูบินเขาเชื่อว่าดวงตาเป็นหน้าต่างสู่ความผูกพันของสิ่งมีชีวิตทั้งมวล ทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ ก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่า คุณนินชูบินเนี่ยเขาเป็นนักโบราณชีววิทยา ถ้าใครนึกไม่ออกก็คือเขาจะมีหน้าที่หลักๆในการหาฟอสซิลแล้วเอามาศึกษาเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในอดีต ซึ่งในระหว่างนั้นคุณนินชูบินก็ได้จับพลัดจับผลูมาทำหน้าที่ในการสอนวิชากายวิภาคศาสตร์ของคณะแพทย์ที่มหาวิทยาลัยชิคาโก และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนี้ ในช่วงฤดูร้อน คุณนินชูบินและเพื่อนของเขาได้ไปทำงานวิจัยที่อาร์กติก และค้นพบฟอสซิลของปลา สิ่งสำคัญก็คือมันเปิดมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การยกพลขึ้นบกของปลา จากการค้นพบครั้งนั้น บวกกับการที่คุณนินซูบินได้มีโอกาสไปสอนวิชากายวิภาคศาสตร์ทำให้เขาได้เข้าสู่เส้นทางการสำรวจหาความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์เรากับสัตว์ ซึ่งเรื่องราวการสำรวจของเขานะคะ ก็ได้ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้ค่ะ โดยเวอร์ชัน original ชื่อเรื่องว่า Your Inner Fish เขียนโดยคุณนินซูบินค่ะ และเวอร์ชันที่เป็นภาษาไทยนะคะ ชื่อเรื่องว่าในคนมีปลาในขามีครีบ แปลโดยคุณแทนไทยประเสริฐกุลค่ะ มี2เวอร์ชันเลยค่ะ
เรากลับมากันที่คำกล่าวของคุณซูบินที่ว่า ดวงตาคือหน้าต่างแห่งความผูกพันระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งมวล อย่างที่บอกไปนะคะว่า คุณซูบินเป็นนักโบราณชีววิทยา
ที่สนใจในการสำรวจหาความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับสัตว์ โดยใช้ฟอสซิลเพื่อหารอยเชื่อมต่อของวิวัฒนาการ และถ้าพูดถึงฟอสซิลทุกคนคงนึกถึงโครงกระดูกหรือฟัน อะไรทำนองนั้นใช่ไหมคะ ด้วยความที่กระดูกหรือฟันเป็นอวัยวะที่แข็งทำให้คงสภาพเป็นฟอสซิลได้ดีกว่าอวัยวะที่ไม่แข็ง เช่น ดวงตาทำให้ดวงตาเน่าสลายไปได้โดยง่าย
ดังนั้นเนี่ยดวงตาเป็นฟอสซิลที่หายากมาก แต่ถึงอย่างนั้นคุณนิวซูบินก็ได้เล่าว่า
เขาเคยพบฟอสซิลซาลาแมนเดอร์ซึ่งเป็นฟอสซิลที่สมบูรณ์ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ ที่บอกว่าสมบูรณ์ก็เพราะว่าเจ้าซาลาแมนเดอร์ที่ถูกฝังอยู่ในฟอสซิลนี้ มีรอยประทับของอวัยวะครบทุกส่วน เห็นแม้กระทั่งเปลือกหอยเล็กๆในท้อง
ที่น่าจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของน้องนะคะ และที่สำคัญยังหลงเหลือดวงตาให้เห็นอีกด้วยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าดวงตาเป็นสิ่งที่หายากมากที่สุดในบันทึกฟอสซิล จึงเป็นไปได้ยากที่จะใช้ฟอสซิลดวงตาในการเชื่อมโยงวิวัฒนาการการมองเห็นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นคุณนิวซูบิน
จึงใช้ความหลากหลายของอวัยวะที่สัตว์ใช้รับแสงในรูปแบบต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะรับแสงแบบง่ายๆของพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ตาประกอบของแมลง หรือตาแบบกล้องถ่ายรูปของมนุษย์เรา มีเลนส์ที่ทำงานคล้ายกล้องถ่ายรูป
เพื่อหาความเชื่อมโยงระหว่างวิวัฒนาการ แล้วเขาทำยังไงล่ะ ไปดูกันเลย คืออย่างแรกเลยเราจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างและองค์ประกอบของดวงตาที่คล้ายกับกล้องถ่ายรูป ซึ่งประกอบด้วย
1. โมเลกุลรวมแสง 2. เนื้อเยื่อ 3. ยีน
มีหน้าที่สำคัญในการรวบรวมแสงโดยตรง เมื่อโมเลกุลรับแสงดูดกลืนแสง จะเปลี่ยนรูปร่างและแตกโมเลกุลออกเป็นสองส่วน
ส่วนแรกเป็นสารที่ดัดแปลงมาจากวิตามินเอ และส่วนที่สองมาจากโปรตีนที่ชื่อออปซิน โดยออปซินจะจุดชนวนให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ แล้วยิงสัญญาณจากเซลล์ประสาทไปยังสมอง
แม้อวัยวะรับแสงจะมีความหลากหลาย แต่สัตว์ทุกชนิดใช้โมเลกุลรับแสงเหมือนกันหมด ดังนั้นหน้าที่ของออปซินคือส่งข้อมูลจากด้านนอกเข้าสู่ด้านในเซลล์ นอกจากนี้ยังมี receptor อีก 3 ชนิดที่ต่างกัน ในการรับแสงที่ความยาวคลื่นต่างกัน
และมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่วิวัฒนาการของการมองเห็นภาพเป็นสีอย่างละเอียด น่าจะเกิดจากการที่ป่าเปลี่ยนสภาพจากสีเดียวมาเป็นแหล่งอาหารที่มีความหลากสีมากขึ้น
หัวข้อต่อไปนะคะจะเป็นเนื้อเยื่อ ในหัวข้อนี้จะแบ่งดวงตาเป็น2ประเภท คือ ดวงตาของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง และตาของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง ความแตกต่างของสองประเภทนี้ อยู่ที่วิธีการเพิ่มพื้นที่ผิวในการรวบรวมแสงของเนื้อเยื่อดวงตา และนอกจากนี้คุณอเรนได้ทำการศึกษาอวัยวะรับแสงของโพลีคีตซึ่งเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง มาเปรียบเทียบกับดวงตาของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง จึงค้นพบว่าตาของสัตว์มีหลายประเภท และมีองค์ประกอบร่วมกันอยู่ จึงนำไปสู่การศึกษาเรื่องยีนเพื่อไขข้อสงสัยนี้
ก่อนหน้านี้ได้มีการค้นพบยีนกลายพันธุ์ตัวหนึ่ง ทั้งในแมลงหวี่ หนู และคน ซึ่งยีนกลายพันธุ์นี้ก่อให้เกิด eyeless หรือก็คือโรคที่ทำให้องค์ประกอบของดวงตา หรือดวงตาทั้งดวงหายไป สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ ยีนที่ก่อให้เกิด eyeless ทั้งในแมลงหวี่ หนู และคนนั้น มีโครงสร้างและรหัส DNA ที่คล้ายกันมาก
ซึ่งหมายความว่ายีนที่ไม่มีการกลายพันธุ์ต้องมีบทบาทสำคัญในการเริ่มต้นการพัฒนาการของดวงตา
ดังนั้นจึงทำให้เกิดการทดลองที่เกี่ยวกับยีนกลายพันธุ์นี้ โดยการทำการทดลองเปิดและปิดการทำงานของยีน ซึ่งก็คือการทำงานของยีนที่ส่งผลต่อการแสดงออกของโปรตีน หรืออวัยวะนั้นๆ ทำงานหรือไม่ทำงาน
เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ขอยกตัวอย่างการทดลองหนึ่งการทดลองค่ะ
คือ วอลเตอร์ แกริง ทำการทดลองเปิดยีน eyeless ที่หนวดของแมลงหวี่ ปรากฏว่ามีตางอกขึ้นมา หรือเมื่อเปิดยีนนี้ที่ปล้องลำตัว ตาก็จะงอกขึ้นมาบนลำตัว แกริงไม่ได้หยุดแค่นั้น เขายังทำการทดลองเอายีน eyeless ของหนูมาใส่ และเปิดการทำงานในแมลงหวี่ ผลการทดลองปรากฏว่าลูกตาที่เกิดขึ้นในแมลงหวี่ไม่ใช่ลูกตาของหนู แต่เป็นลูกตาของแมลงหวี่เอง การทดลองนี้ทำให้พบว่าไม่ว่าจะเป็นตาแบบไหนก็ตาม สวิตช์พันธุกรรมที่สั่งเริ่มต้นการสร้างตาเหล่านั้น ก็ล้วนเป็นตัวเดียวกันหมด
The Matrix is everywhere. It is all around us.